ด้านหนึ่งของความคาดหวังที่แฟนบอลไทยรอคอยมาอย่างยาวนาน คือการได้เห็นทีมชาติไทยกลับมามีสไตล์การเล่นที่ดุดัน เดือดและมีจังหวะเกมรุกที่เฉียบคมเหมือนยุคทองที่ผ่านมา และในช่วงเวลานี้กระแสใหญ่ที่สุดในวงการฟุตบอลไทย ก็คือเรื่องของแผนใหม่จากฮัดสัน ที่ถูกพูดถึงอย่างร้อนแรงว่าอาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำคัญในศึกดวลศรีลังกาครั้งนี้ ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่แผนธรรมดาแต่เป็นการปรับโครงสร้างการเล่นใหม่ทั้งหมด ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าแผนนี้คืออะไร ทำไมถึงถูกมองว่าจะสร้างความเซอร์ไพรส์ได้ถึงขนาดนี้ และทำไมถึงมีชื่อของแตงโมและปิยพงษ์ถูกพูดถึงพร้อมๆกันในเกมนี้นี่คือสิ่งที่ทำให้แฟนบอลตื่นเต้นและอยากรู้ความจริงอย่างที่สุด แผนใหม่ที่หลุดออกมาจากแคมป์ทีมชาติไทยเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแนวทางวิธีการเล่นทั้งระบบ ตั้งแต่การขึ้นเกมจากแดนหลังการเคลื่อนที่ของมิดฟิลด์รวมถึงจังหวะเข้าทำของกองหน้าฮัดสันเริ่มต้นจากคำถามหลักว่าทีมชาติไทยขาดอะไรในช่วงหลัง คำตอบที่เขามองเห็นคือความดุดันจังหวะการเพรสซิ่งที่มีความต่อเนื่อง และการตัดสินใจจบสกอร์ที่เฉียบคม สิ่งเหล่านี้ทำให้เขาปรับสไตล์การเล่นให้มีความโหดมากขึ้น เดือดมากขึ้น และตรงไปตรงมามากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเป็นสิ่งที่ฮัดสันเชื่อว่าจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับเกมสำคัญที่กำลังจะมาถึง รูปแบบการขึ้นเกมแบบใหม่ที่ฮัดสันกำลังทดสอบอยู่คือการให้กองหลังดันสูงขึ้นอย่างชัดเจน เพื่อบีบศรีลังกาให้เล่นยากตั้งแต่ต้นเกม โดยเฉพาะการปิดพื้นที่แดนกลางทำให้ศรีลังกายากที่จะต่อบอลได้ตามที่พวกเขาต้องการ และนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมแฟนบอลถึงบอกว่าแผนนี้ โคตรดุดัน เพราะทีมชาติไทยจะไม่รอไม่ถอยแต่จะเดินหน้าไล่บีบตั้งแต่ต้นเกม ซึ่งคาดว่าศรีลังกาจะตั้งรับอย่างหนักทันทีที่เห็นจังหวะเพรสซิ่งรูปแบบใหม่ของไทย ฮัดสันต้องการให้คู่แข่งสับสนทำเกมผิดพลาดและเสียบอลในพื้นที่สำคัญเพื่อให้ทีมไทยมีโอกาสเข้าทำได้มากที่สุด นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มความหลากหลายด้านการโจมตี โดยใช้ตัวริมเส้นที่มีสปีดและความสามารถในการดวลตัวต่อตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมไทยต้องการมานาน เพื่อแก้ปัญหาเกมรุกที่ตื้อและคาดเดาได้ง่าย ฮัดสันมองว่าการมีผู้เล่นที่สามารถกระชาก สร้างโอกาสและบังคับให้กองหลังคู่แข่งต้องแยกออกจากตำแหน่ง จะช่วยเปิดพื้นที่ให้กองหน้าตัวเป้ามีช่องยิงมากขึ้น ซึ่งนี่เป็นจุดที่ชื่อของปิยพงษ์ถูกดึงมาวิเคราะห์เปรียบเทียบเพราะสไตล์การเข้าทำแบบรวดเร็ว เข้าตรงกลางและจบสกอร์เฉียบคมเป็นแบบเดียวกับยุคที่ตำนานอย่างปิยพงษ์เคยทำเอาไว้ ฮัดสันต้องการให้กองหน้าชุดนี้เรียนรู้การหาพื้นที่ การเคลื่อนบอลจังหวะสองการยิงแบบไม่แต่งเยอะและการเข้าทำในเขตโทษที่รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อีกหนึ่งประเด็นร้อนคือเรื่องของ แตงโม ผู้เล่นที่กำลังถูกจับตามองเป็นพิเศษว่ามีโอกาสลงสนามในเกมนี้มากแค่ไหน เบื้องลึกจากแคมป์ทีมชาติไทยบอกว่าฮัดสันประทับใจความมั่นใจ ทัศนคติและความสามารถในการตัดสินใจของแตงโมอย่างมาก โดยเฉพาะการอ่านเกมในจังหวะสวนกลับ ซึ่งเป็นคีย์หลักของแผนใหม่ฮัดสันเชื่อว่าแตงโมสามารถสร้างความแตกต่างได้จริง เพราะมีทั้งสปีดความกล้าและใจที่พร้อมสู้เต็มที่จุดนี้ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าแตงโมน่าจะมีบทบาทสำคัญไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองก็ตาม จังหวะเกมที่ฮัดสันวางไว้สำหรับแมตช์นี้คือการเริ่มเกมด้วยความเร็วสูง ใช้ความมสดของผู้เล่นริมเส้นและมิดฟิลด์เพื่อกดให้เกมของศรีลังกาถูกบีบคั้นตั้งแต่เริ่มเปิดเกม บอลต้องไม่ช้าต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลาและผู้เล่นต้องหาพื้นที่ว่างตลอด นี่คือความแตกต่างจากสไตล์เดิมที่มักเน้นการ control บอลมากเกินไปจนเสียจังหวะไปเอง การเพิ่มสปีดเกมให้เร็วขึ้นนั้นทำให้คู่แข่งตั้งเกมไม่ได้ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ฮัดสันต้องการมากที่สุด เพราะยิ่งศรีลังกาถูกไล่เพรสเร็วเท่าไหร่ พวกเขาจะยิ่งเสียบอลง่ายเท่านั้น ส่วนในด้านเกมรับฮัดสันให้ความสำคัญกับการประกบแบบโซนผสมตัวต่อตัว ไม่เปิดช่องว่างให้ศรีลังกาได้เปรียบในจังหวะทะลุช่อง โดยเฉพาะการวางกองกลางตัวรับที่มีความแข็งแกร่งคอยเชื่อมเกมและตัดจังหวะการสวนกลับของคู่แข่ง ซึ่งเป็นจุดที่ทีมไทยมักพลาดในเกมใหญ่ๆก่อนหน้านี้ฮัดสันศึกษาศรีลังกาอย่างละเอียดว่าพวกเขาใช้จังหวะสวนกลับเป็นอาวุธหลัก ดังนั้นเขาจึงวางผู้เล่นตัวตัดเกมไว้สองชั้น เพื่อให้แน่ใจว่าไทยจะไม่เปิดพื้นที่ง่ายเหมือนเกมที่ผ่านมา อีกสิ่งหนึ่งที่แฟนบอลให้ความสนใจมากคือการที่ฮัดสันกำลังใช้ระบบที่มีความยืดหยุ่นในการเปลี่ยนแปลงระหว่างเกม เช่นจาก สี่ สาม สาม สลับเป็น สาม สี่ สาม หรือแม้แต่การปรับเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม เพื่อเร่งเกมในช่วงที่ต้องการประตู การมีหลายระบบในเกมเดียวทำให้ศรีลังกาอ่านทางยากมาก และเป็นสิ่งที่ฮัดสันใช้ในระดับสโมสรมาแล้วหลายครั้งจนประสบความสำเร็จ แผนนี้ถูกเรียกกันว่า แผนสับศัตรู เพราะสามารถเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีได้ทันทีโดยไม่ต้องเปลี่ยนผู้เล่น เมื่อพูดถึงเกมรุกสิ่งที่ฮัดสันเน้นมากที่สุดคือความเฉียบคมในจังหวะสุดท้าย เพราะฟุตบอลระดับชาติไม่สามารถพึ่งจังหวะฟลุกได้ แต่ต้องอาศัยการยิงที่เด็ดขาดและความมั่นใจเต็มร้อย ฮัดสันให้ผู้เล่นฝึกหนักมาก โดยเฉพาะจังหวะยิงหนึ่งจังหวะ ไม่จับเยอะไม่คิดนานแต่ต้องยิงให้เร็วที่สุดในพื้นที่ที่มีโอกาส ซึ่งเป็นสไตล์เดียวกับกองหน้าระดับตำนานอย่างปิยะพงษ์ ซึ่งเคยฝากผลงานการยิงแบบคมกริบจนถูกยกย่องว่ายอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งของไทย ฮัดสันอยากนำ ดี เอ็น เอ แบบนั้นกลับมาในทีมชุดนี้อีกครั้ง การฝึกซ้อมในช่วงก่อนแข่งหนักมากกว่าปกติ ทั้งเพรสซิ่งไลน์สูงการบีบบอลเร็วการยืนตำแหน่งในพื้นที่แคบและการวิ่งซ้อนในจังหวะสวนกลับ ทุกคนภายในทีมเล่าว่าบรรยากาศซ้อมโหดสุดในรอบหลายปี ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเพราะทำให้ทุกคนตื่นตัวและจริงจังกับเกมนี้มากเป็นพิเศษ ฮัดสันเน้นว่าการเจอศรีลังกาห้ามประมาทเด็ดขาด เพราะแม้ชื่อชั้นจะเป็นรองแต่ศรีลังกาเป็นทีมที่เล่นแบบทุ่มสุดตัว และถ้าพลาดแค่ครั้งเดียวก็อาจโดนลงโทษได้ทันที ในแง่ของความมั่นใจฮัดสันบอกกับนักเตะทุกคนนะว่า นี่คือเกมชี้วัดอนาคต ทั้งของนักเตะเองและของภาพลักษณ์ทีมชาติไทยในสายตาแฟนบอล เพราะช่วงที่ผ่านมาแฟนบอลหลายคนวิจารณ์ว่าทีมชาติไทยเล่นแบบเดิมซ้ำๆไม่มีความเปลี่ยนแปลงทำให้ผลการแข่งขันไม่น่าประทับใจเท่าที่ควร ดังนั้นเกมนี้คือโอกาสที่ดีที่สุดในการแสดงให้เห็นว่าทีมชาติไทยพร้อมแล้วที่จะกลับมาเป็นทีมที่น่ากลัว เป็นทีมที่คู่แข่งต้องระวังและเป็นทีมที่มีสไตล์การเล่นที่ชัดเจนและดุดันที่สุดเท่าที่แฟนบอลไทยอยากเห็น ไม่แปลกที่แฟนบอลส่วนใหญ่จะบอกว่า แผนนี้ต้องเข้าต้องได้ผล เพราะทุกอย่างถูกปรับเพื่อให้เหมาะกับผู้เล่นชุดปัจจุบันที่สุด ทั้งสปีดเกมความสามารถเฉพาะตัวการเปลี่ยนจากกลับเป็นรุกและจังหวะจบสกอร์ที่ต้องเด็ดขาดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อรวมเข้ากับแรงเชียร์จากแฟนบอลที่คาดว่าจะเต็มสนาม เกมนี้อาจจะกลายเป็นหนึ่งในแมตช์ที่ทีมชาติไทยเล่นได้ดุดันที่สุดในปีนี้ สุดท้ายสิ่งที่ฮัดสันย้ำกับนักเตะทุกคนคือ ต้องกล้ากล้าเพรสกล้าบุกกล้ายิงและกล้าตัดสินใจ เพราะถ้าอยากโค่นศรีลังกาต้องเล่นแบบทีมใหญ่ไม่ใช่ทีมที่กลัวเสียบอลทุกจังหวะต้องมั่นใจแอร์และเล่นด้วยความเชื่อว่าจะเอาชนะให้ได้ ซึ่งนี่คือสิ่งที่แฟนบอลต้องการเห็น และเป็นสิ่งที่ฮัดสันเชื่อว่าทีมชาติไทยสามารถทำได้อย่างแน่นอน